สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพวกผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับ เป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับ ซึ่งเราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ โดยวันนี้วันพุธนะครับ ก็เป็นผลงานการจัดของทีมงานกลุ่มพลังใหม่ในศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับ ที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับ จ่ายสดทางช่อง JKN 18 นะครับ ก็หลังประมาณสักหลังเคารพธงชาตินะครับ เจอกันนะครับ โดยที่ <coughs> วันนี้เนี่ยถือว่ามวยจัดก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่มาก แต่ก็ยังพอมีคัดมาให้ได้แฟนมวยได้ติดตามกันทั้งหมดเนี่ย3รายเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งจะมีใครบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปดูกันขอบคุณทางสปอนเซอร์ของเรานิดนึงนะครับ ขอบคุณทางมวย22เป็นอย่างสูงนะครับ มาลุยกันติดต่อกันนะครับ <coughs> ก็วันนี้นะครับ ถือว่า คัดมาแล้วนะครับ ไปกันที่คู่รองรายการเลยนะครับ เป็นคู่ของทนายเจ้าสุรชัยสสมหมายครับ เจอกับคอปเตอร์ทีบีเอ็มยิม 125 ปอนด์เท่ากัน สุรชัยมาลดไปจุด2นะครับ ส่วนคอปเตอร์มาลดไป 1.4 นะครับ โดยที่เรทเปิดเนี่ยอยู่ที่สุรชัยต่อ 11-8 นะครับ สุรชัยสามชาติต่อ 11-8 ทำไมถึงต่อ 11-8 หน้าต่อหน้ารองดี สุรชัยสสมหมายครับ หรือว่าซุปเปอร์ท็อปสอประสบโชคคนโคราชนะครับ อายุ 32 แล้วนะครับ น้ำหนักปล่อยๆ 61 มวยขวานะครับ เข่าในเหนียวแน่นอย่างเดียว มีลูกเสียบเข่ายัดไส้อาวุธเก่งก่อนเลย เนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับชนะโนลิซันแพ้สิงห์ดมทอง แล้วก็เสมอคีรีหลวง ส่วนนั่นเจ้าคอปเตอร์นะครับคอปเตอร์ทีพีเอ็มยิมเนี่ยนะครับหรือว่าภูลลาบนกยีลาดกระบังนะครับคนกระบี่นะครับซ้อมอยู่ทีพีเอ็มยิมอายุ 22 เอง ห่างกัน 10 ปี อายุน้ำหนักกันปล่อยเท่ากันนะครับฟอร์มหลังก็มวยเข่าฝีมือครบเครื่องเหมือนกันนะครับแข็งแกร่งแข็งแรง สภาพร่างกายก็น่าจะดูสดกว่าดีกว่า ช่วงหลังชนะมา 2 ไฟต์ติดเลยชนะพันมงคลกับชนะศิลาเงิน แต่ปัญหาคือทางด้านเจ้าสุรชัยต่อยที่ราชดำเนินเนี่ยต่อยโคตรดีเลย ไม่รู้เป็นไร มักจะถูกโฉลกกับการต่อยที่นี่นะครับ ผมมองว่าสุรชัยดีกว่าลูกเสียบเข่ายัดไส้นะจัดไปที่สุรชัยแล้วกันเพราะวันนี้ต่อยที่ เวทีมวยราชดำเนินด้วยนะครับ มาถึงคู่เอกนำรายการครับ เป็นคู่ของทางด้านในเจ้า เดี๋ยวสักครู่นะครับ แสนรักเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ เจอกับขาวผ่องศักดิ์พินโย 130 ปอนด์เท่ากัน ก็แสนรักเนี่ยชั่งได้ตามพิกัดเลย ส่วนขาวผ่องเนี่ยนะครับขาดไปจุดหนึ่งถือว่าน้ำหนักก็สบายๆทั้งคู่ เลทเปิดเนี่ยอยู่ที่แสนรักต่อ 11-8 นะครับแสนรักต่อ 11-8 ไปดูการพื้นเพฟอร์มหลังคู่นี้เป็นอย่างไรนะครับแสนรักเกียรติทรงฤทธิ์คงเทพนี่แหละซ้อมอยู่เกียรติทรงฤทธิ์นะครับไอชื่อเดิมก็คือไอเจ้าสายฟ้าน้อยนี่แหละนะครับช่วงหลังเนี่ยชนะมา4ไฟต์หลังนะครับชนะมาติดๆกันหมดเลย ชนะน็อกไปถึง 3 ชนะน็อกสิงห์นะครับชนะน็อกเขาใหญ่ ชนะคะแนนคีรีหลวง แล้วก็ชนะคะแนนวูชนะน็อกวูคองมานะครับก็มวยฝีมือนะครับสูงยาวฝีมือครบเครื่องนะครับส่วนทางด้านขาวผ่องนะครับศักดิ์พินโยนะครับก็ มวยสูงยาวเขาในเหนียวแน่นนะครับแต่วันนี้ก็รูปร่างเนี่ยไม่ได้เปรียบคู่ชกหรอกนะครับแพ้คะแนนวูคองนะครับชนะก้าลบแล้วก็มาแพ้คะแนนวูคองอีกทีหนึ่งส่วนตัวผมมองว่าแสนรักปะทะไปแล้วทีต่อทีดูดีกว่าจัดไปที่นั่นในเจ้าแสนรักเลยกันกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มสดกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจด้วยนะครับแล้วก็ข้ามไปที่คู่เอกช่วงหลังเลยนะครับนั่นก็คือนั่นในเจ้าเพชรพัทยานะครับเพชรอาศิระนะครับเจอกับกึกก้องนาวีอันดามัน125ปอนด์เท่ากันเพชรพัทยาเนี่ยขาดจุด3ส่วนกึกก้องเนี่ยนะครับลดไปจุด6คู่นี้เนี่ยนะครับเลทเปิดก็เพชรพัทยาต่อ 11-8 นะครับคู่นี้พื้นเพฟอร์มหลังนะครับเพชรพัทยานะครับมวยฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับช่วงหลังก็ชนะคะแนนมูฮัมหมัดแล้วก็ชนะคะแนนชนะศึกมาส่วนกึกก้องนะครับก็มวยเข่านะครับเตะต่อยแรงเหมือนกันนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกเจ้าเขาใหญ่มานะครับผมมองว่าเพชรพัทยาดูดีกว่านะครับทีต่อทีเผลอๆอาจจะลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับวันนี้เลทเปิดที่มวยที่ชอบนะเลทเปิดต่อ 11-8 หมดเลยนะครับแล้วก็มวยต่อทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสุรชัยแสนรักแล้วก็เป็นทางด้านเจ้าเพชรพัทยานี่คือทีเด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับวันนี้ก็จัดมาให้เรียบร้อย3รายนะครับก็ขอให้เป็นวันที่โชคดีนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเลยแล้วกันนะครับยันไปช่วงค่ำเลยนะครับขอให้แฟนมวยทุกคนโชคดีแล้วก็อย่าลืมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจกด ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ผมแชมเปี้ยนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ